เอาละครับกับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับผมแล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกมไอศครีมนั่นเองนะครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาเล่นกันนะครับ ผมจะเอา จะพาเจ้าตัว เพื่อนของเราอะครับผมช่วยเพื่อนของเราให้ได้นะครับ วันนี้ก็แน่นอนนะครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิม เราลืมตามาในห้องที่ไม่ได้ว่างเปล่าเลยนะ เปิดประตูมาหน้าต่างมาแล้วเจอเด็กคนนึงกำลังเดินมาจะมาซื้อไอศครีมนั่นเอง
Hello.
ลุงครับผมขอซื้อไอศ ครีมไส้ถั่วแยมหน่อยจ้า
Don't you want to try my
ได้เลยแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวลุงจัดให้เลย เฮ้ย เพื่อนเราโดนเล่นไปแล้ว เฮ้ยให้ตายสิพระเจ้า ทำไงดี เพื่อนเราโดนจับไปแล้ว เราจะต้องหาทางช่วยเพื่อนของเราให้ได้นั่นเอง หาของก่อนเว้ย ตรงนี้มันน่าจะมีของสิวะ เราจะต้องหาเชือกนั่น เชือกมันน่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่าครับท่านผู้ชมนี่ ผมว่าเชือกมันน่าจะอยู่ตรงนี้แน่ๆ นี่ไง เราได้เชือกแล้ว ผมจะลงไปเลยนะ จะเล่นแบบคูลๆเลย ลงเลยครับ ลงไงวะเนี่ย ปาบเขาให้ ซ่อนก่อนดีกว่า ปึ๊บ
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump clubby ones. I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun. <laughs>
ให้ตายดิ้นดิวะ แต่ลุงนั่นเผลอทำอะไรร่วงไว้แล้ว จะต้องไปเก็บซะแล้วแหละ เฮ้ย นี่มันคือแผนที่นี่วะ เฮียแล้วโว้ย มาแล้วด้วย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ตอนนี้ยังไม่ได้นะ ต้องหาที่ไปแบบไม่ให้ตอนนี้จับได้ มันมาแล้วว่ะ มันรู้ด้วยว่าเราจะซ่อนตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องรีบวิ่งก่อนนะตอนนี้ ไม่ได้นะเนี่ย ไม่งั้นตายแน่ เกือบแล้วครับ เกือบแล้ว เกือบแล้ว ยังมันไม่เจอครับ มันไม่เจอเราหลบทัน อย่าบอกนะ มึงเดินมาอย่างนี้ มึงเห็นใช่ไหมเนี่ย เห็นปะวะ ดูแกเดินดิ แกน่าจะเป็นฤทธิ์สีดวงทวารหนักนะเนี่ย เฮ้ย เดินมานี่ด้วยครับ โดนเปล่าวะเนี่ย โดนเปล่าวะ
Oh, my plans go perfect.
อะไรวะ เรามองซ้ายมองขวาไม่ได้เลยนะตอนเนี้ย ต้องรอให้ตาลุงนั่นไปก่อน ตอนนี้ผมออกไปจากตรงนี้ยังไม่ได้เลยนะ ได้ยินเสียงฝีเท้าด้วย ตอนนี้มันกำลังเดิน นั่นไงไปนู่นแล้ว ขอแค่มันเดินระเหยไปนั่นผมจะเข้าไปในรถให้ได้ ผมจะต้องเข้าไปที่ ร้านกาแฟเว้ย เฮ้ย เข้าไปเลย ปิดประตูเลย ปาบเขาให้ ไปที่กาแฟ ร้านกาแฟครับ ผมจะต้องไปหาอะไรสักที่หนึ่งที่อยู่ร้านกาแฟนั่นนะ จริงๆภาคเนี่ยมันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นหรอกครับ เราต้องศึกษามานิดนึงนะฮะ ต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ฉันมาที่นี่แล้ว ต้องเข้าไปหาของแล้ว เฮ้ยเชี่ยเอ้ย รอก่อนวะ ต้องรอให้มันมานี่ก่อนฉันจะวิ่งไปข้างหลังนั่น ไม่งั้นไม่ได้แน่ๆเลย ทำไมทำอย่างนี้ เราคงจะไปตรงนี้ไม่ได้ เราได้เบาะแสแล้วนึง ผมจะต้องเข้าไปหาอะไรสักที่หนึ่งที่นี่ อาทิเช่นกุญแจหรือไม่ก็น้ำมันหยอด ตอนนี้เจ้าลุงนั่นยังไม่มา ขอขึ้นไปก่อนเลยแล้วกันนะ ต้องหาอะไรนะ หาอะไรสักที่หนึ่ง มันมาปะเนี่ย ค้นหาของครับ น่าจะเป็นพวกรหัส นี่ไม่มีเว้ย มันเป็นพวกรหัส คงไม่มาแถวนี้มั้ง ถ้ามานี่มันจะมีเสียงครับ มันจะมีเสียงบอกเลยว่ามันมา กูได้แล้ว พิน 4859 หวยนะเนี่ย เฮ้ย ไปนู่นแล้วเว้ย ไอ้เจ้าพินนี้ผมจำไม่ได้ว่าไว้ทำอะไรวะ มันจะมีเหมือน เฮีย เฮีย ไหนอะ รู้ปะเนี่ย มันรู้หรือเปล่า นี่คือชื่อของ นี่ โอ้ย นี่มันต้องใช้คีย์การ์ดครับ เจ้ารหัสนี้ไว้ทำอะไรนะ ผมจำไม่ได้แล้ว อันนี้ ยังไงมีเหรียญครับมีเหรียญ แต่รหัสนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันให้ทำอะไรนะ ออกมาก่อนแล้วกัน โอเคจังหวะที่มันกำลังออกไปปุ๊บเข้ามาป้าบเลย จะมานี่ปะวะ ติดอะไรวะ เอาแล้ว มันรู้เห็นเป็นใจด้วย ขึ้นเลย เนี่ยมันจะยากตรงนี้คือมัน หยิบสิโว้ย เฮียแล้วไง เฮียแล้วโว้ย มันกำลังจะมาแล้วโว้ยมันกำลังจะมาแล้ว ให้ตายสิมันมาแล้ว แต่พวกนี้มันไว้หยอดเอาอะไรสักอย่างหนึ่งผมว่ามันอาจจะไม่ได้สำคัญอะไรหรอกมั้งนะ ดูจากประสบการณ์แล้วเนี่ยผมต้อง มุ่งหน้ากลับไปที่ที่นึงครับ เจ้าตัวนี้ผมจะทิ้งไว้ ในรถก่อน มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วว่ะ ล่อก่อนครับต้องล่อ ผมต้องหาคีย์การ์ดหาน้ำมัน ถ้าจะไม่ผิดวันนั้นผมหาอะไรนะเหมือนกับเป็นน้ำมันหยอด เจ้าน้ำมันหยอดฉันอยู่ไหนวะเนี่ย เหี้ยแล้ว น้ำมันหยอดอยู่ไหนวะ ให้ตายดิ้นดิวะ นี่ซ่อนได้นะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ล่อให้มันมานี่ปั๊บ อ้อม จากนั้นวิ่งไปเลยครับตอนนี้แหละ รีบวิ่งเข้ารถเลย วิ่งเข้าไปในรถ แล้วปิดประตู ไปที่ ที่ไหนวะ นี่ครับนี่ ลงอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนเป็นที่ไว้จอดรถหรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับ นี่แหละจะมาหาถังน้ำมัน เปิดประตูออกมายังไม่เห็นวี่แววของเจ้าตัวนั้นเลยนี่ไง ฉันได้ถังน้ำมันแล้วเว้ย เราจะไปที่สนามเด็กเล่นกัน ที่สนามเด็กเล่นเนี่ยมันจะมีถังน้ำมันอยู่ถังหนึ่ง นะครับให้เราบรรจุน้ำมันให้เต็มนี้นะฮะ เต็มถังแล้วเราก็จะไปที่ที่หนึ่งครับผม
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump clubby ones.
ไปไหนแล้ววะ
Find
เนี่ยพวกเหรียญพวกอะไรผมว่าน่าจะหยอดนี่แน่ๆครับนี่ น้ำมันนี่มาใช้มุดไปตรงนี้ได้ แต่จำไม่ผิดนะมันมีอะไรล็อกอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจเอานี่ไงนี่ไง นี่แหละ มันเปิดได้ปะ นี่ไงมันต้องหาอะไรแล้วเนี่ย แต่ว่าตรงเนี้ยมันเข้าไปสู่น้ำมันได้ผมจะต้องทิ้งถังนี้ไว้ก่อน อย่าบอกนะว่าเจ้าตัวนั้นมันจะมุดตามผมมา มันฝืดครับเราจำเป็นต้องใช้น้ำมันนะครับในการหยอดเดี๋ยวขอดูเจ้าเหรียญนี้ครับ เหรียญนี้มันน่าจะให้หยอด อะไรสักที่หนึ่งครับเนี่ย นี่น่าจะตู้นี้ ได้อะไรวะ ไอ้นี่มันปืนยิง มันฝรั่งนี่ว่ะ แต่ว่าเรายังไม่จำเป็นต้องใช้ผมต้องกลับไปที่ ร้านกาแฟครับเพราะว่าที่นั่นนะมันจะมี ของไอ้กาน้ำมันครับเอาไว้ให้หยอด หรือว่าต้องใช้แฉลงวะไม่แน่ใจ ใช้แฉลงปะเนี่ย เอา มันอยู่ไหนเว้ย มาแล้ววะ มาแล้วครับ จะไม่ผิดอยู่เนี่ย มันจะมีกาน้ำมันอยู่นะ นี่ไง มาปะวะ มันมีกาน้ำมันอยู่ มันจะมานี่ปะวะ ลองออกไปดูปะ ถ้ามันมาพอดีล่ะเรียบร้อยเลยเนี่ย มาแล้วมันมาแล้วโว้ย ได้เวลาแล้ววิ่งเลยครับวินาทีนี้ ถ้าวิ่งให้มันเห็นตอนที่เราขึ้นรถเนี่ยไม่ได้เหมือนกันนะครับ มันเสร็จเลยนะ ไปที่ สนามเด็กเล่นกัน ไปแล้วได้แล้ว มุ่งหน้าเลยเว้ย มุ่งหน้าเข้าไปที่นั่น มันต้องหยอดน้ำมัน มันถึงจะหลุด แต่เจ้าตัวนั้นเนี่ยมันสามารถมุดท่อตามเราได้นะ ไงถังน้ำมันผมไว้ที่ผมไว้ตรงนี้ นี่แหละต้องหยอดแล้ว นั่นแหละ เปลี่ยนเลย ตรงนี้ก็อาจมีเจ้าตัวนั้นอยู่นะ มันอาจจะมุดตามเราได้ครับ เติมน้ำมันก่อน ให้ตายดิ้นดิโว้ย ค่ำคืนที่ยาวนานอีกแล้ว แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งครับ เราต้องไปหาชุดรปภ.เชี่ยแล้วไง เฮ้ย มันโผล่มาโว้ย ให้มันมาก่อน ให้มันมาก่อน มันมุดตามเราได้ ให้ตายดิ้นดิ มันจะจับเราไปทำไอศครีม ไอศครีมมันได้สูตรเด็ด มันได้เด็กอ้วนแล้ว แล้วมันก็จะเอาเราไปด้วย ต้องระวังตัวให้มาก ต้องออกไปจากที่นี่ก่อน ผมต้องเข้าไปที่สนามเด็กเล่นเพื่อที่จะไปหาชุดของลุงรปภ.นั่น เพื่อที่จะเอากุญแจ ไปที่ บริษัทบริษัทหนึ่ง ส่วนตัวนี้เราจะต้องเอาไปไว้ใน นี่ก่อนครับ ไว้ในรถก่อน เราจำเป็นต้องใช้ ตัวนี้มันเป็นน้ำมันที่ใช้สำหรับไอ้นี่ครับ มาปะเนี่ย เฮ้ย เข้าไปได้ปะเนี่ย ผมต้องหาเจ้าตัวเรือนั่น มันเหมือนเรือนั่นแหละ อยู่แถวไหนว่าเจ้าตัวเหมือนเรือนั่นน่ะ นี่ไม่สามารถไปได้ครับ ไงดีวะเนี่ย แล้วเรือนั่นมันอยู่ไหนวะ น่าจะอยู่ด้านในนั่น เหี้ยแล้วไง มันจะรู้ไหมเนี่ยว่าผมมานี่ สถานที่ที่เราจะไปนี่มันน่าจะอยู่ตรงนี้ปะ ตรงนี้ไปได้ไหมเนี่ย หรือว่ามันเป็นที่อ้อมเฉยๆ มันเป็นเหมือนกับที่อ้อมเฉยๆ แล้วเราจะไปยังไงวะ มันไม่เห็นหรอก ไปแล้ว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  มันไปแล้ว ผมต้องขึ้นไปที่ไหนสักที่หนึ่งเนี่ยซับซ้อนตรงนี้แหละครับ อันนี้คือ ซ่อนได้ เสียงซาวนี่อีกแล้ว มันมีเสียงซาวอีกแล้ว นู่นไงเราต้องเข้าไปในนู่นนะให้ได้ แต่ผมไม่รู้ว่า เราจะต้องเข้าไปในนั้นได้ยังไง นี่มันต้องใช้อะไรก่อน อ้าวร่วงแล้ว แล้วมันต้องใช้กุญแจด้วยนะ ให้ตายดิ้นดิกุญแจ นี่อะไรวะเนี่ย มาถึงจุดนี้เราต้องหาเสื้อรปภ ซึ่งก่อนจะไปหาชุดรปภเนี่ยเราจำเป็นต้อง ไปหาอะไรนะคีย์การ์ดก่อนมั้ง คีย์การ์ดเหรอคีย์การ์ดเนี่ยมันต้องกลับไปที่นู่นดิ มานี่ปะเนี่ย เฮ้ยมันไม่ได้อยู่นี่ครับ มันยังไม่ได้มานี่ เข้าไปก่อนครับปิดประตูแล้วเราจะไปที่ เหมือนกับ ร้านกาแฟเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวนี่ครับ ไปที่โรงเก็บของ เหมือนจะเป็นโรงงาน ไปหาของครับแถวนั้นน่าจะมีดีอยู่ โอเค
Today, I'm looking for the chump clubby ones.
เดี๋ยวนะ
Find me some chubby
เหี้ยแล้ว
ice cream fun.
มันมาเจอฉันจนได้
Is anybody watching?
ฉันนี้ไม่สามารถเปิดได้เลยนะ จำไม่ผิดที่มันจะมีนั่นนี่หว่า อยู่ไหนวะเนี่ย ห้องนี้ป่ะ นี่ ห้องนี้มันต้องใช้กุญแจนี่หว่า เดี๋ยว เรามีหนังสติ๊กอยู่เนาะ เฮียแล้วเฮียแล้ว ไอ้ห่าเอ้ย นี่ไง นัดเดียวจอด น่าจะให้ยิงเจ้าสวิตช์นั่นแน่ๆเลย โอ้ยมันหลับอยู่ เฮ้ย ตายหามั้งนะ เราจะต้องใช้น้ำมัน ในการเติมครับ แต่เจ้านั้นมันอยู่ตรงนี้ด้วยดิ เอาเร็วๆเถอะ เร็วๆก่อนที่มันจะฟื้น กูขึ้นเลย นี่ไงกูชนแม่ง เฮ้ยขับยากมากเว้ย ขับยากมากเลยเว้ยมันต้องขับเจ้าตัวรถเนี่ย ขึ้นไปชั้นบนครับ โอ้ยบังคับยากเถอะเนาะ นี่ มันให้ชนกับตัวนี้ นี่แหละไปเลย เรียบร้อยเว้ย มึงมาปะเนี่ย มึงมาป่ะไอ้น้อง อยู่นี่มันน่าจะมีพวก ของบางสิ่งบางอย่างครับ ตรงนี้มันสามารถเปิดได้นะ แล้วตรงนี้ก็เป็นเหมือนกับ เราต้องใช้อะไรในการตัดตรงนี้ ซึ่งเจ้าตัวนั่นน่ะ มันอยู่ไหนวะ อยู่ไหนก่อน ประตูที่ไหนมันสามารถเข้าไปได้บ้าง ได้ทางลงนี่หว่า เจอปะเนี่ย ฮะ เดี๋ยวนะกุญแจนั่นมันอยู่ที่ไหนครับผมจำไม่ได้ ลองกลับไปที่ไหนสักที่ดู งานงอกแล้วเว้ย เฮียแล้วเว้ย เฮียแล้ว ยิงไม่ได้เอายิงไม่ได้แป๊บหนึ่งใจเย็นไอ้น้อง นี่ไง แล้วมันก็จะร่วงนานเอ้ยเดี๋ยวนี้มันอันนี้ใหม่ครับปกติต้องยิงหลายๆนัด มันถึงจะร่วง เราต้องกลับไปที่ โรงเก็บของ เป็นเหมือนกับโรงรถนั่นแหละ ที่นั่นมันน่าจะมีเบาะแสอะไรเด็ดๆรอเราอยู่นี่ในห้องนี้ ทิ้งปืนก่อนครับ เฮ้ยเฮีย เหี้ยแล้ว โอเค อยู่นี่เราก็แค่ต้องหา เจ้าตัวเทปกาว เจอแล้วเทปกาวหนึ่ง ออกไปจากที่นี่กัน ให้ตาย
I'm going to kill some kids today.
เถอะ
I'm looking for the chump clubby ones. I'm going to find.
อุ้ย มันอยู่ด้านหลังผมเองอ่ะ ไม่มีเสียงเตือนเลยอ่ะ โอ้โห ให้ตายดิ้นดิโว้ย ต้องมาหาเจ้าตัวนี้อีกแล้วเหรอ นั่นอะไรวะ เก็บได้ปะเนี่ย เฮ้ย ปาด มันมาแล้วเว้ย ลูกบาสไม่ได้จะช่วยอะไรได้เลยนะ ทำไงเดี๋ยวนี้ ตายแล้ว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  เจ้ากุญแจนั่นผมว่ามันน่าจะอยู่ สักที่หนึ่ง จริงๆอ่ะเราต้องเข้าไปในนั้นแหละครับท่านผู้ชมเข้าไปที่ อะไรนะ สนามเด็กเล่น เพราะว่าสนามเด็กเล่นเนี่ยมันมีเดี๋ยวนะ เข้าไปที่ร้านกาแฟดูครับ มันเหมือนกับมีบางสิ่งที่ผมยังไม่เข้าไปนะ มันมีประตูหลังตรงนั้นนะผมยังไม่เคยเข้าไปเลยนะ เอาแล้วได้เวลาแล้ว ตัวนี้ต้องใช้คีย์การ์ด เอา มันอยู่ในนั่นด้วย ตรงนั้นล่ะเข้าไปได้หรือเปล่าวะ เปิดไม่ได้ด้วยครับ เรียบร้อยวินาทีนี้ ทำไงเดี๋ยวที่นี่ก็ไม่สามารถเปิดอะไรได้ ลองกลับไปที่สนามเด็กเล่นครับ มันต้องหาวิธี อะไรวะ เฮ้ย มันต้องมีสักวิธีหนึ่งที่เราสามารถอ้อมไปฝั่งนู้นได้โดยที่ มันง่ายดาย มันต้องใช้กุญแจ ซึ่งกุญแจนั่นผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่แถวไหนครับ ตายแล้ววินาทีนี้ กุญแจไม่ได้จะหาง่ายๆเลยนะเนี่ย ตรงนี้สามารถมุดได้ ตายแล้ว จำไม่ได้แล้วครับว่าของที่เราต้องไปหาเนี่ยมันอยู่ที่ไหนบ้าง ผมว่าจำเป็นต้องไปไว้ EP หน้าแล้วล่ะครับท่านผู้ชมนะ ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ part ที่2นะครับ
Gonna make some ice cream fun.